ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมี
แสดงการเคารพธงชาติ ตรงหน้าไปใหญ่
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน
มือลง กับลำดับต่อไปจะเป็นพิธีถวายเครื่องราชสักการะระหว่างพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพรชัยมงคล
ลำดับที่ 14 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จังหวัดเพชรบุรี
ลำดับที่ 34 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบุรี ลำดับที่ 37 สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เพชรบุรี ลำดับที่ 33 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบุรี นะครับหมดแถว ต้อง เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจำด้านหน้าแถวครับ ถวายความเคารพ ตรงหน้า ไม่หัน ไม่ลง เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบนเวทีนะครับ ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าไม่หัน ครับลำดับต่อไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้จุดเทียนชัยนะครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ข้าพระพุทธเจ้า ร้อยตำรวจโทภพชนก ชลานุเคราะห์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยผู้บริหาร ส่วนราชการ และข้าราชการ รวมทั้งประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาพร้อมกัน ถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชา ทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจและความช่วยเหลือ แก่ประชาชนที่ประสบทุกข์ภัย ให้สามารถพ้นผ่านความยากลำบากไปได้ แสงประทีปที่สว่างไสวทั่วราชอาณาจักรในวันนี้ เปรียบเสมือนพระเมตตาอาทร ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ส่องสว่างกลางดวงใจ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และจักประทับในจิตใจ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า อีกทั้งเหล่าประสบนิกรตลอดไป ในสุภวาระมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน นำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าทั่วราชอาณาจักร ถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอพระอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
โปรดอภิบาลบันดาลดล
โปรดอภิบาลบันดาลดล
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระเกียรติคุณเกิดไกลแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณเกริกไกลแผ่ไพศาล
มีพระราชประสงค์จำนงใด
มีพระราชประสงค์จำนงใด
จงสฤษดัง
จงสฤษดัง
พระราชหฤทัยปรารถนา
พระราชฤทัยปรารถนา
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า
เราพระสกนิกรชาวไทย
ชาวไทย
ตราบกาลนิรันดร์
ตราบกาลนิรันดร์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพ ตรงหน้าไป ลำดับต่อไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้เชิญเทียนชัยที่ต่อมาจากเทียนชัยด้านบนนะครับ เพื่อต่อไปยังท่านนายกเหล่ากาชาดและหัวหน้าส่วนราชการนะครับเจ้าที่แจกโคม ไฟได้เลยครับ มีความเดือดร้อนยามใดที่ประเทศชาติ มีผลกระทบในทุกๆด้าน ร่มไทรที่ชื่อว่าจักรีวงศ์จะแผ่ไพศาลปกเกตประเทศไทย เช่นเดียวกันในยามนี้ ประเทศชาติต้องการอย่างยิ่งคือความรักความสามัคคี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์จอมทัพไทย ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศของกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ ในพยศจอมพลทหารบกทรงประดับพยศจอมพลที่อินทนูข้างซ้ายและทรงประดับพยศพลเอก มีตราพระประมาภิไธยภปลในฐานะที่ทรงเป็นราชองครักษ์ของรัชกาลที่ 9 ที่อินทนูข้างขวาทรงประดับสายโยงยศจอมทัพไทย ทรงสายสะพายเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงประดับพระดาราราชอิสริยาภรณ์ สำหรับพระเครื่องต้นทรงประดับเหรียญอิสริยาภรณ์และทรงพระคทาจอมทัพภูมิพล พระบรมฉายาลักษณ์ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั้น คือพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงรับการเคารพการถวายสัตย์ปฏิญาณตน ต่อธงชัยเฉลิมพลและต่อองค์จอมทัพไทยของเหล่าทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ จอมทัพไทยกล้าแกร่งแห่งสยาม ขจรนามยุทธการทหารกล้า เกียรติสูงส่งในหลวงของปวงประชา แผ่ศักดาคุ้มเกต ประเทศไทย ร่วมกันร้องเพลงสดุดีจอมราชา ด้วยเสียงดังๆจากหัวใจแห่งความจงรักภักดีทุกท่านครับ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ให้ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย ไทยพระผู้ในถวายใจ สาธุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ให้ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ในถวายใจ สาธุ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ